สาวทรานส์กีกี้แฟบแบนแก้ไขได้ภายใน 30 นาทีค่ะ ผ่าตัดมาแล้วทำไมกีกี้ยังแฟบนี่ก็เป็นหนึ่งปัญหาของสาวทรานนะคะ ที่มีการผ่าตัดเปลี่ยนเพศมาแต่ว่าน้องสาวนะคะ หรือว่าแคมนอกอะค่ะ ก็ยังไม่อุ้มอิ่มก็มีความฟีบแบนค่ะ ซึ่งจุดนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็น pain point นะคะของกลุ่มสาวๆทรานเลย เพราะว่าสาวทรานนะคะที่มีการเปลี่ยนเพศมาค่ะ ก็อยากจะมีการโชว์เนาะมีการใส่บิกินี่ใช่ไหมคะให้มีความอุ้มอิ่ม ซึ่งปัญหานี้ค่ะสามารถแก้ไขได้ด้วยฟิลเลอร์ค่ะ เพราะว่าลักษณะของแคมใหญ่ของสาวเพศกำเนิดนะคะเขาก็จะมีความอุ้มอิ่ม ก็มีลักษณะที่สามารถที่จะเติมฟิลเลอร์ได้อยู่แล้วเนาะแล้วก็ในกลุ่มของสาวทรานก็เช่นกันค่ะ จริงๆแล้วลักษณะของตัวทางกายวิภาคค่ะ ก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ หมอก็สามารถที่จะใช้ฟิลเลอร์ค่ะ ในการที่จะเติมนะคะบริเวณแคมนอกนะคะของสาวทรานได้ค่ะ โดยหัตถการการเติมฟิลเลอร์นะคะ ก็จะต้องทำโดยแพทย์ที่เชี่ยวชาญค่ะ เพราะว่ามันก็อาจจะมีภาวะแทรกซ้อนนะคะ หรือว่าผลข้างเคียงต่างๆ ได้ค่ะ สำหรับของสาวทรานนะคะ จริงๆหมอก็ฉีดมาเยอะมากเลยนะคะ อย่างกรณีของคุณนิโน่นะคะ ก็มีการผ่าตัดเปลี่ยนเพศมา แล้วก็ยังไม่มีความมั่นใจค่ะ เพราะรู้สึกว่าน้องสาวของตัวเองฟีบแบนนะคะ หลังจากที่ทำไปค่ะ ก็พบว่าน้องสาวนะคะ มีความอูมอิ่มขึ้นทันทีเลย การฉีดฟิลเลอร์นะคะ สามารถมองเห็นได้ทันทีค่ะ สามารถที่จะเทียบภาพถ่ายนะคะ ก่อนทำแล้วก็หลังทำได้เลย ก็ทำให้นะคะ คุณนิโน่ค่ะ มีความมั่นใจมากขึ้นมากเลย ก็หลังจากการฉีดค่ะหมอก็จะแนะนำให้ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ เพราะว่าฟิลเลอร์ค่ะมันสามารถที่จะอุ้มอิ่มขึ้นได้อีกนะคะ เมื่อมา follow up นะคะ หรือว่ามาติดตามการรักษาหลังฉีด 2 อาทิตย์ค่ะ ก็จะพบว่ามันอยู่ทรงมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการอุ้มอิ่มมากขึ้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ การฉีด 1 ครั้งค่ะ ก็อยู่ได้นานค่ะ ประมาณ 8 เดือนถึง 12 เดือนเลยค่ะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะ ที่มีน้องกีกี้นะคะ อยากเพิ่มความมั่นใจบริเวณจุดซ่อนเร้นของเราค่ะ ก็สามารถนะคะมาพบหมอหนึ่งได้ค่ะที่ Genitique Clinic นะคะคุณหมอก็จะมีการออกแบบตามอัตลักษณ์เฉพาะบุคคลค่ะ แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขนะคะ ปัญหาให้คนไข้ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสวยงาม ปัญหาในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ หรือว่าปัญหากับคู่ครองของเรานะคะ ก็สามารถที่จะแก้ไขได้หมดเลยค่ะ